สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ อายุ สามสิบสอง ปี มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะ เมย์อาศัยอยู่กับตายายค่ะ คุณตาก็อายุ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วค่ะ แล้วก็คุณยายอายุ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ตากับยายก็จะไปไหนไม่ไหวแล้วค่ะ ตาก็จะแบบอายุมากแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานไม่ไหวค่ะ ยายก็จะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน แล้วก็มีน้องชายอีกสองคนค่ะ เป็นลูกของน้า
น้องเมย์เล่าให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับอาการตาบอดของน้องเมย์เริ่มเริ่มจากต้นจากตรงไหน
ก็ตอนคลอดออกมาค่ะ ก็ปกติค่ะ แล้วคราวนี้คลอดไม่ครบกำหนดอะค่ะ เจ็ด เดือนก็เลยเข้าตู้อบค่ะ ผ้าที่ปิดตามันหลุด เอ่อ แสงไฟเข้าตามากเกินไปก็เลยมองไม่เห็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะจริงๆแล้วเมย์ก็อยากมองเห็นนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทำงานได้เต็มที่ค่ะ ช่วยตากับยายได้เต็มที่ค่ะ เอาจริงๆก็คืออยากมีงานร้องเพลงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็อยากมีงานแบบที่มันมั่นคงอะค่ะ เป็นมีเงินเดือนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ดูแลตากับยายได้เต็มที่ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆ จะได้สะดวกมากกว่านี้ค่ะก็ที่สมัครมารายการไมค์หมดหนี้นะคะ ก็คือจะเอาเงินมาซ่อมบ้านให้ตากับยายค่ะ เพราะว่าก็ด้วยความที่ว่าเราทำความสะอาดบ้านนะคะ กวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสัมผัสได้ว่ามันจะมีทรายตกลงมา แล้วก็ตรงกำแพงก็จะมีแผ่นปูนหลุดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ไปถามตาว่าทำไมมันหลุด ตาก็บอกว่ามันผุ ก็เลยอยากจะหาเงินสักก้อนหนึ่งมาช่วยซ่อมให้มันดีขึ้นค่ะ ให้ตากับยายเขาได้นอนหลับสบายค่ะทุกวันนี้ก็อยากให้เขาสบายค่ะ แล้วก็บั้นปลายชีวิตอยากให้เขามีความสุขที่สุดอะค่ะ แบ่งเบาภาระอะไรได้ก็อยากทำให้ทุกอย่างค่ะ อยากทำให้หมดเลยวันนี้หนูได้มารายการไม้หมดนี้แล้วนะ มาร้องเพลงเพื่อบ้านเรานะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ หนูจะสู้ จะสู้ให้ถึงที่สุดเลย
แล้วตอนนี้การมองเห็นคือศูนย์ศูนย์หมด
ใช่ค่ะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยคือมืดดับสนิท เขาใช้ชีวิตแล้วก็ ทำงานเลี้ยงชีพตัวเองและเลี้ยง ตากับยายด้วยชีวิตอยู่สบายเลยก่อนโควิดใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงทุกวันไหม
ก็อาทิตย์หนึ่งเต็มที่ก็คือห้าวันค่ะ
ห้าวันแล้ววันหนึ่งได้กี่บาท
เต็มถ้าเยอะสุดก็คือสามพันค่ะ
สามพัน ก็พันหนึ่งต้องมีเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันต้องมีเวลางานช่วงนั้นฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาจะมีเงินประมาณทำเล่นไปเกิน ห้าพัน บาทต่อสัปดาห์ฉะนั้นว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเขามีเงิน สองสามหมื่นอยู่ได้เลยครอบครัว
ค่ะ
โควิดเป็นไง
โอ้จบเลยค่ะพังหมดเลยค่ะ
ไม่มีเลย เมย์ใช้ชีวิตยังไงกับตายาย
หนูก็อาศัยตัดราคาเด็ดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วได้วันเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นอ่ะ
ก็ขยันหน่อยๆก็อาจจะได้สักวันละห้าหกสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ก็ทำอันนี้แหละช่วยชีวิตระหว่างทางตอนที่โดนโควิดแล้วพอโควิดหมดแล้วอ่ะปัจจุบันนี้ทำอะไร
ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ อยู่ได้เพราะเบี้ยยังชีพอย่างเดียวค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
ร้องเพลงอ่ะ
ไม่มีงานค่ะ
เอาแล้วไอ้วงนั้นน่ะ
ยุบไปแล้วค่ะ
เพราะโควิดเขาแตกไปเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ต่างคนก็ต่างไปทำอย่างอื่นค่ะ
ตอนนี้เลย อยู่ได้เพราะเบี้ยยังชีพ
ใช่ค่ะ
คนพิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ค่ะกับผู้สูงอายุ ค่ะ
ทั้งหมดสามคน
ค่ะ
ได้ ของเมย์ได้กี่บาท
ได้แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยสำหรับผู้สูงอายุ
ก็ตาได้เจ็ดร้อยยายก็ได้เจ็ดร้อยค่ะ
สองพันกว่าบาทป่ะ
สองพันสอง
สองพันสองป่ะ
ก็เอาจริงๆก็คืออยากจะมีงานแหละค่ะ
ใจอยากทำงาน
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นงานที่เขาจะทำได้มากที่สุดคือการ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
ไปเปิดหมวกได้ไหม
วันนี้สมมุติว่าเราไปเปิดหมวกแบบที่พิสูจน์ว่าได้ไหม
ก็ไปได้นะคะ แต่ว่าแถวบ้านเมย์ก็คือ ขอโทษนะคะ เขาจะเรียกว่าขอทานค่ะ
เขาไม่โอเค
เขา
เขาไม่เหมือนว่านี่คือศิลปิน
ค่ะ เขาไม่ยอมรับค่ะ ถ้าจะไปก็ต้องไปไกลๆแบบที่เขาหาเอาอย่างเงี้ย แบบเขาจ้างไปทำก็ต้องไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงจะได้
ค่ะ
ปัญหาคือวันนี้ที่ขอ มองไม่เห็นน่ะ รู้ได้ยังไงว่าบ้านเนี่ยมันร่วงมันหลุดมันเก่ามันโทรมแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อ ก็คือเมย์จะเป็นคนทำทำความสะอาดบ้านค่ะ กวาดบ้านถูบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ทรายก็จะร่วงเต็มที่นอนเลย เมย์ก็จะเดินตามรอยทรายรอยอะไรไป เจอเขาร่วงลงมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ร่อนเป็นปูนลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็อยากที่จะทำอันนี้แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ เป็นกำลังใจให้นะเมย์ก็ขอให้
ค่ะ
มีงานเยอะๆนะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เธอนะครับผมพี่ดอกอ้อครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับก่อนร้องเพลง
ค่ะน้องเมย์คะชื่นชมความกตัญญูของน้อง และความเข้มแข็งของหัวใจน้องถึงน้องจะมองไม่เห็นวันนี้แต่ใจน้องอ่ะสว่างวันนี้พี่ดอกอ้อขอเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ขอให้น้องได้เงินไปซ่อมบ้านให้กับคุณตานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การมาต่อสู้ความฝันที่อยากจะซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัว ได้สร้างความประทับใจให้กับพวกเราทุกคน เพราะถึงแม้ว่าเธอจะพิการทางสายตา แต่ความกตัญญูของเธอกลับสว่างไสวมากจริง ๆ